ฮันแน่ ถึงมื้อเย็นอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านผมเลย ต้องสั่งข้าวมานั่งกินคนเดียว ก็ ถือว่าเรานั่งกินข้าวเย็นด้วยกันแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เหงากันทั้งคู่นะครับ ผมก็กินของผมไป ทุกๆคนที่ดูอยู่ก็กินของทุกๆคนไป เหมือนเราได้อยู่ร่วมโต๊ะเดียวกัน กินอาหารด้วยกัน ผมไม่รู้ว่าเมนูของทุกคนมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าของผมวันนี้เนี่ย มีไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบนะครับ อร่อย มี กระเฉดหมูกรอบ นี่ไข่เยี่ยวม้า อีกอันนึง โอ้ย ถ้วยใหญ่ ยกไม่ได้ แต่ว่าเป็นต้มโคล้งปลากรอบ เออเนาะ สามอย่างกรอบหมดเลย เยี่ยวม้ากะเพรากรอบ อันนี้กระเฉดหมูกรอบ อันนี้ต้มโคล้งปลากรอบ
Nature's Infusion สูตรธรรมชาติที่สุดของเกรด
ถือได้ว่าเหมือนได้ร่วมโต๊ะกันนะครับ จริงๆถ้าเกิดถ่ายให้เห็นไปรอบๆโต๊ะทานข้าวผมตอนนี้เนี่ย ถูกวางไปด้วย ผลไม้ ขนมเทียน ส้มโอ ฮันแน่ มองออกแล้วใช่ไหมครับว่ามันคือของไหว้นั่นเองนะครับ ก็ ต้มโค้ง <coughs> จืดครับ ในฐานะที่ผมเป็นคนจีนนะครับ เพราะว่าคุณพ่อผมเป็น คนสิงคโปร์นะครับ ก็เรียกว่าเป็นคนจีนที่อยู่ในสิงคโปร์ ก็ ทำให้ผมเรียกว่านั่นแหละ จีนเต็มๆครับ ก็ อยากจะอวยพรในวันตรุษจีนวันปีใหม่จีนนะครับ ว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ทุกๆคนนะครับ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น ความคิดดี การงานดี สติดี มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ มีความสุขทุกคนเลย พรุ่งนี้เป็นวันไหว้ครับ ก็ หลายๆคนก็วันนี้เขาวันจ่ายไปแล้ว พรุ่งนี้วันไหว้ ผมเชื่อว่าคนไทยเนาะ คนไทยคนจีนน่าจะแบบ ผมว่าเกิน 50% นะ ที่ว่าพรุ่งนี้ต้องไหว้กันอ่ะ ก็ ตื่นเช้าหน่อยครับ มาไหว้ คิดดีทำดีในวันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนจะถึงวันสุดท้าย มะรืนวันเที่ยว ค่อยไปเที่ยวกันสนุกสนุก ก็เชฟอร่อยเลย ด้วยความหิวสั่งมาซะเยอะ อร่อยมาก
กุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยมากครับ ทานเยอะๆนะครับ
ไม่รู้ใครจะมีใครนั่งกินข้าวเย็นคนเดียวเหมือนผมไหมนะครับ
ต้มโคล้งนี่ก็อร่อยนะคะ
แต่ถ้ามีไม่ต้องเหงา ถือว่าเหมือนเรานั่งกินข้าวด้วยกันแล้ว ตอนนี้อยากจะขอบอกว่ามีกล้องมาถ่ายตอนกินนี่แบบ
ขอบคุณมากค่ะ
กินไม่สะใจ ขอตัวไปกินให้มันสะใจกว่านี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
เยอะๆนะคะ